สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม พี่น้องชาวเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันด้วยครับ เดี๋ยวได้เวลา เอ่อเราจะรื้อเอา กระบะดำออกครับ เดี๋ยวจะเอา ไอ้ลงคันนี้แหละครับ ไปทำเทรลเลอร์ครับผม เพราะว่า ใช้เทรลเลอร์หัวยาวมา หลายฤดูกาลแล้วครับผม อาศัยของญาติพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ไอ้ลงครับ ทำเทรลเลอร์แทนนะครับผม ตัวนี้นี่มิซูฟูโซ่ครับ ฟูโซ่ สองเพลาครับผม ขับเคลื่อนสองเพลานะครับ คัสซีฟูโซ่นี่ก็ รู้ๆกันอยู่ครับ ระบบการขับเคลื่อนนี่ ไม่ธรรมดาครับผม ขึ้นบ่อขึ้นอะไรสบายครับ ยิ่งเอาไปทำเทรลเลอร์ด้วยนี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นี่ คัสซีนี่ใหญ่ครับ คัสซีใหญ่ สำคัญคือสองเพลาด้วยครับผมสองเพลา เดี๋ยวตอนนี้ หาวิธีเอากระบะออกครับ เอากระบะออก ขายเป็นเศษเหล็กครับ เอา กระบะตัวกระบะดำขึ้นเทรลเลอร์ครับ จะเอาไปขาย ชำแหละแล้วครับผม เริ่มชำแหละแล้ว เอาเดี๋ยวมาดูครับ <laughs> มาดู มาดูว่า เถ้าแก่จะเอาขึ้นยังไงนะ โอ้ โอ้ ต้องยกสูงขึ้นอีก ไม่งั้นร่วง โอ้ เอา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ หวาดเสียวจังเลย เอาท้าย อยู่บนเทรลเลอร์แล้ว เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ โอเคอยู่ที่จอดเลย เดี๋ยวเอาสะพานลงก่อน เดี๋ยวมัดสลิง อ่า กระบะหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะยกมาวางบนเทรลเลอร์นี่แหละครับ โอ้น้ำหนักน่าจะหลายตันนะครับ ถ้าขายน่าจะได้หลายตังค์กันนะ ใช้แมคโครสิบสามตันครับ xcmg อ่ะ งวดนี้ใช้เหล็กเส้นครับไม่ได้ใช้สลิง โอ้จะไหวไหมเท่าแก เหล็กเส้นครับพี่น้อง เอา เออ เหล็กเส้น โอ้โห เสียวคว่ำครับ เย็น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  โอ้โอ้ เอา จับอีก นิดหน่อย เอ้ย ขาดเลย เอา โอเคโอเคกำลังได้อยู่ครับเหลือข้างหน้า โอ้ ยังยังยังทรงตัวยังไม่แข็งแรงนะครับผม ต้องขยับอีกนิดหน่อย ตอนนี้ เจ้าฟูโซ่ของเราก็ เอากระบะออกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวขยับมาให้ ให้เข้าที่เข้าทรง โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ เอา เอา ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับผมพร้อมชั่งน้ำหนักขายครับ ใครสนใจกระบะรีบติดต่อมาเลยครับผม ก่อนที่จะไปเข้าสู่โรง คัดแยกชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวคงจะได้เห็นเทรลเลอร์ เจ้า ฟูโซ่สองเพลาคันนี้ ตัวนี้เดิมเป็น ดำครับผมกระบะดำ กระบอกดำก็ยังอยู่ครับ กระบอกดำยังอยู่ ก็มี ตัวชั้นของชุดดำนะครับ น่าจะขายครับผม เป็นชุด คาซีชุดชุดดำนะครับผม น่าจะขายด้วยนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมากันมาได้นะครับติดต่อกันมาได้ ขายถูกครับผมขายถูกขายไม่แพงครับ เรียบร้อยแล้วครับ แจ๋วเลย เอาเอาเอาก่อน เอาสิบล้อออกก่อน นี่แหละครับทีมงานเรา ใส่เกียร์ได้เปล่า โอ้ สองเพลาครับพี่น้องสองเพลา เรียกว่า สุดยอดเลยครับ สุดยอดของสุดยอดแล้วครับเทเลอร์สองเพลานี่